Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără.
สวัสดีด้วยผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GuyTube Channel สองอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะพามาให้ดูกรงไก่นะผมกรงของไก่ป่าหรือว่าไก่ทั่วไปได้ผมไก่สายพันธุ์ไข่หรือว่า จะเป็นเป็ดหรือว่าห่านได้ ถ้าจะเลี้ยงนะผมก็ต้องใส่กรงแบบนี้นะครับ จะเป็นกรง แบบตะแกรงเหล็กแบบนี้นะผมที่ทำไว้ เพื่อกันหนูแล้วก็งูแล้วก็แมวนะผมที่จะเข้าไปหรือว่าหมา จะเข้าไปทำร้ายไก่ในนี้นะครับ ก็ในนี้จะมีพวกไก่ป่านะครับ จะมีไก่ป่า อยู่ประมาณแปดตัวในนี้ แล้วก็ตัวเล็กนี้ก็ อีกตัวนึงครับผมจะเป็นลูกไก่ป่าแล้วก็ลูกไก่เล็กฮอนนะครับผม ไก่ไข่เล็กฮอน ผมก็ได้เอามาใส่ไว้ในนี้นะครับ เพื่อให้มัน เข้าฝูงกัน แต่ว่ามันไม่ยอมเข้าฝูงครับไอ้ตัวนี้มันเพิ่งมาใหม่มันมันก็เลยอยู่แต่ ของมันนะครับเดี๋ยวน่าจะอีกสักพักหนึ่งมันน่าจะชินกันได้นะครับ ผมเลยขังไว้ก่อน ไว้ในนี้พอเวลานอนมันก็มีขอนนะผม ขอนนี้ก็จะเป็นไม้นะครับ เอาไว้ให้ไก่ขึ้นไปนอน ส่วนอันนี้ก็เป็นถาดอาหารใส่อาหารเข้าไปครับแต่ว่าพวกนี้มันเขี่ยมามั่วหมดเดี๋ยวมันก็กินหมดนะครับ ส่วนนี้ก็ถาดน้ำนะครับผม จะเป็นถาดน้ำให้ไก่มันกิน ที่โครงนี้ก็จะเป็นเอ่อท่อ พี บี ซี นะครับผม แล้วก็จะมี ข้อต่อ สามทาง หนึ่งสองสามทางนี้ครับ ก็มีสี่มุมเอ้ยมีข้างล่างด้วยข้างล่าง ก็ตามนี้ก็ทำเป็นโครงก็เอาตะข่ายเหล็กมา พันด้วย ลวดเหล็กนะครับ ก็พันไว้พันไว้ เพื่อไม่ให้สัตว์เข้าไปในทำร้ายต่อไก่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนนี้ก็ป้าย สั่งทำมานะครับ เขตพื้นที่เลี้ยงสัตว์ห้ามเข้า ก็ป้ายนี้สั่งทำมาโดยเฉพาะนะครับ ตอนนี้พวกไก่มันก็เริ่มจะเข้านอนแล้วนะครับ ประมาณ หกโมงนะครับผมตอนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้าบ้านนะผม เดี๋ยวเราไปดูพวก ลูกไก่ที่ผมได้อนุบาลไว้นะผมว่ามีกี่ตัวแล้วบ้างนะผม ครับตอนนี้ผมก็พามาดูพวกลูกไก่นะผมออกมาหนึ่งตัว ก็จะเป็นลูกไก่ป่าสีขาวนะผม คือตัวนี้ตัวนี้ ผมเปิดวนให้ดูครับ อ่าตัวนี้เลยนะผม ตัวเล็กตัวนี้เพิ่งออกมา ก็ได้จับเอามาใส่ไว้ในนี้นะผม นี่ตัวนี้ เพิ่งออกมาใหม่นะผม จมูกมันแดงๆนะผมเพราะว่าโดนตัวอื่นมันจิก จะมีอาหารแล้วก็น้ำให้มันกินนะผม ส่วนตัวนี้จะเป็นลูกไก่ดำครับเพิ่งออกมาใหม่ ไม่รู้ว่าพ่อมันเป็นตัวไหนนะผมแต่ว่าแม่มันตัวสีน้ำตาลที่ผมถ่าย จากคลิปที่ผ่านๆมานะผม จากคลิปที่แล้วนะครับตัวสีน้ำตาลตัวนั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตรงนี้ นะครับตัวนั้นนะครับแม่มัน แล้วก็นี่คือลูกมันนะผม ได้มา ได้ออกมาหนึ่งตัวผมตอนนี้ลูกไก่ดำ ลูกไก่ดำยูนาน พ่อมันไม่รู้ตัวไหนผสมครับผมไม่รู้ว่าไอเรียวว่าตัวไหนนะครับ ก็รอดูตอนโตว่าผมว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ว่าจะเป็นตัวผู้ว่าตัวเมียผมลูกไก่ดำตัวนั้น ส่วนสองตัวนี้ก็ไก่ป่า ไอ้พวกนี้ก็ลูกไก่ป่าหมดเลยครับผมแต่ว่ามันเป็นสีแปลกนะครับ ลูกไก่ป่าสีแปลก ก็รอชมตอนโตว่าผมว่าหน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะผม น่าจะสิ้นเดือนนี้นะผมผมจะไปนครศรีธรรมราชนะผมถ้าใครอยากจะรอชมที่ฟาร์มนะผมที่นครศรีธรรมราชว่าเป็นยังไงบ้างนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะผมแล้วก็จะได้ไปดูนะผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยผมขอบคุณครับ
Never let go.